สวัสดีแฟนคลับของโต้ทุกคนนะครับผม วันนี้ต้องมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำนะครับ Vital Collagen แบรนด์นี้โต้ตั้งใจทำมากๆนะครับ เรามาสุขภาพผิวดีไปด้วยกันนะครับ Vital Collagen